สวัสดีครับ พบกับตะหมู Thorauto ครับ วันนี้พามาแนะนำรถสวยอีกหนึ่งคันครับ กับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ครับ เรามาชมเลยครับว่าได้อะไรบ้างครับ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ไฟ daytime มีมาให้ครับ กระจังหน้าสวยๆ แบบนี้เลยครับ ใครที่ตามหาติดต่อได้ครับ ที่บริษัท Thorauto ของเราครับ คันนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมนะครับ ติดรถมาให้ครับ นี่ตัวรถสวยๆ แบบนี้เลย กระจกมองข้างนะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี เส้นยาวๆ อย่างนี้ในตัวครับ เดี๋ยวมาชมนะครับภายในนะครับว่าได้อะไรบ้างครับ นี่คันนี้นะครับมาพร้อมพวงมาลัยแบบนะครับ multifunction นะครับคันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน โลครับมาพร้อมนะครับเครื่องเสียงเดิมครับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะครับมาพร้อมระบบ Air Auto นะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับภายในนะครับได้เป็นเบาะผ้าสีดำสภาพสวยแบบนี้เลยครับใครที่ตามหาครับติดต่อมาที่บริษัท Thorauto ของเราได้ครับมาชมห้องโดยสารด้านหลังครับว่าได้อะไรบ้างครับนี่ครับห้องโดยสารขนาดใหญ่ครับเป็นเบาะผ้าครับสภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับส่วนด้านหลังนะครับไฟท้ายนะครับได้เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับเส้นยาวๆโตๆอย่างนี้เลยครับมาพร้อมไฟทับทิมคู่ล่างครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ท้ายนะครับถึงสองจุดนะครับโลโก้ Honda ชุบโครเมียมแบบนี้ครับมีไฟเบรกดวงที่สามครับพร้อมครีบฉลามติดตั้งมาให้เรียบร้อยครับใครที่ตามหานะครับบริษัท Thorauto ของเราจัดมาให้แล้วครับกับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ครับในราคาค่าตัว สี่แสนห้าพัน บาทเท่านั้นหากสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ